ประเด็นเกี่ยวกับไทยกัมพูชานั่นเอง หลังจากที่เมื่อวานกัมพูชาเขาก็มองว่าการที่จะไปประชุม เจ บี ซี นะคะ อาจจะไม่ใช่ทางออกของปัญหาในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ ในส่วนของฝั่งรัฐบาลไทยเองนะคะ วันนี้ท่านนายกเนี่ยก็มีการเข้าประชุมกับสมช.ครั้งแรก โดยที่ท่านนายกก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆนะคะ แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานนี้อย่างกระทรวงการต่างประเทศคุณนิกรเดชพรางกูล ซึ่งเป็นอธิบดีกรมสารนิเทศและก็โฆษกกระทรวงการต่างประเทศ ก็แถลงถึงพัฒนาการชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาว่าคุณมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็เป็นประธานการประชุมคณะผู้บริหารเมื่อช่วงบ่ายวานนี้เพื่อหารือถึงการเตรียมความพร้อมด้านต่างๆสำหรับการประชุมกรรมการเขตแดนร่วมหรือว่า เจ บี ซี ก็จะมีไทยมีกัมพูชา และฝ่ายไทยก็ยังมีเป้าหมายคือการปกป้องอธิปไตย แล้วก็บูรณภาพแห่งดินแดนของไทยแบบเต็มที่ค่ะ คุณนิกรเดชบอกว่าสำหรับกลไก เจ บี ซี นั้นฝ่ายไทยก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มีกระทรวงการต่างประเทศนะคะ เป็นเลขานุการคณะกรรมการ โดย เจ บี ซี ก็เป็นกลไกทางเทคนิคเพื่อหารือและก็สำรวจในการจัดทำเหล็ก จัดทำหลักเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชา อย่างเหมือนล่าสุดฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขาก็กำหนดจัดการประชุม เจ บี ซี ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่กัมพูชา ทีนี้การประชุมคณะผู้บริหารกระทรวงต่างประเทศเมื่อวานนี้ก็ได้เน้นย้ำความตั้งใจอยู่ สาม ประเด็น คือ หนึ่ง เราจะใช้ประโยชน์จากกลไก เจ บี ซี แบบเต็มที่ควบคู่ไปกับกลไก จี บี ซี และ อาร์ บี ซี โดย เจ บี ซี จะถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ข้อที่สอง เราจะใช้กลไกการประชุมกับฝ่ายกัมพูชาด้วยความสุจริตใจและ สาม เราหวังว่าการประชุมดังกล่าวจะช่วยลดความตึงเครียดของสถานการณ์ได้รวดเร็ว นี่ก็เป็นการฝากความหวังไว้ที่การประชุมที่จะเกิดขึ้นด้วยในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ไปกันต่อค่ะ อย่างที่เอื้อยรายงานไปนะคะว่าฝั่งของรัฐบาลไทยเองเนี่ยก็เรียกว่าจะต้องประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อที่จะคลี่คลายทุกสถานการณ์แต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็จะได้ยินฝั่งรัฐบาลโดยเฉพาะท่านนายกเองก็มองว่าอยากจะให้ใช้สันติวิธีมากกว่านะคะ วันนี้นายกแพทองธารชินวัตรนะคะ วันนี้นายกประชุมสมช.ครั้งแรกเลยนะคะ แต่ดูเหมือนท่านนายกจะไม่ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าประชุมกับสื่อใดๆเลยนะคะ อันนี้ก็ทักทายรัฐมนตรีนะคะ กับคณะที่จะเข้าร่วมประชุมในวันนี้แต่ไม่ได้หยุดให้สัมภาษณ์กับสื่อใดๆ แล้วก็ไม่ได้ตอบคำถามหรือประเด็นใดๆ ท่ามกลางสื่อมวลชนนะคะ ที่ก็เก็บภาพท่านนายกอยู่ อันนี้เป็นภาพก่อนเข้าประชุมค่ะ ก็เลยไม่ได้มี wording ใดๆนะคะ ที่จะมานำเสนอท่านผู้ชม เพราะท่านนายกก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้น นายกเนี่ยเข้าร่วมประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.หารือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา มาตรการตอบโต้แล้วก็รับมือปัญหาชายแดน ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าในภาพมีใครบ้าง ก็มีท่านรัฐมนตรีประเสริฐ แล้วก็รัฐมนตรีภูมิธรรม ซึ่งก็เป็นบุคคลสำคัญที่จะต้องพูดคุยเรื่องนี้ คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คุณประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม รวมไปถึงมีคุณฉัตรชัยบางชวดก็มารอต้อนรับ นายกเนี่ยได้แจ้งเลื่อนการประชุมนะคะในเรื่องของการติดตามมาตรการป้องกันปราบปรามธุรกิจผิดกฎหมาย จากเดิมที่จะเป็นประชุม สิบโมงไปเป็น สิบเอ็ดนาฬิกา เพราะท่านนายกจะต้องมาเข้าร่วมประชุมเรื่องนี้ ก็ประชุมที่สมช.ค่ะ โดยที่ท่านนายกเนี่ยก็ไม่ได้มีการแจ้งกับสื่อมวลชนล่วงหน้าด้วยนะคะว่าจะมีการเลื่อนการประชุมอีกวงหนึ่งมาสู่วงนี้ แล้วก็นี่คือครั้งแรกค่ะ ที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรมาร่วมประชุมสมช.นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณเหมียว ทีนี้ย้อนไปอีกเมื่อวานนี้เห็นคุณภูมิธรรมใช่ไหมคะ เมื่อวานหลายท่านคงจะได้เห็นภาพนี้แล้วนะคะ เมื่อวานนี้ ห้า มิถุนายนไปที่ค่าย ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ คุณภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ภาพเมื่อวานนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งคุณภูมิธรรมนะคะ พร้อมกับทหารค่ะ พร้อมด้วยพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์นะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกธงชัยรอดย้อย เสนาธิการทหารบกแล้วก็คณะ ไปทำอะไร ไปร่วมหารือกับพลเอกเตียเซฮา รองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาค่ะ มีพลเอกเอสารัตน์รองผู้บัญชาการสูงสุดและก็เสนาธิการร่วมพลเอกเมาโซพานรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดแล้วก็ผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชา พร้อมคณะนี่ก็เป็นภาพจับไม้จับมือกันนะคะ นี่นะคะทั้งสองฝั่งไทยกัมพูชาค่ะ คือการหารือเมื่อวานนี้ก็ภาพนั้นถูกเปิดเผยออกมาแล้วนะคะ แล้วก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็หารือแนวทางการแก้ไขปัญหา ระหว่างทั้งสองฝ่ายโดยทั้งสองประเทศเนี่ยก็เห็นพ้องค่ะที่จะดำเนินการตามกลไกความร่วมมือที่เรามีอยู่ เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่เป็นรูปธรรม แล้วก็การปรับกำลังในพื้นที่ให้เหมือนเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เพราะปีนี้คือ สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ได้เน้นถึงความสำคัญของการใช้กลไกทางทวิภาคีเป็นเครื่องมือหลักในการขับเคลื่อนความร่วมมือและการแก้ปัญหาร่วมกัน เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันอย่างยั่งยืนค่ะนี่ค่ะก็เรียกว่าเป็นภาพที่ถูกเปิดเผยออกมานะคะเอ่อท่ามกลางสถานการณ์ที่มีการรายงานข่าวในเรื่องของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานั่นเอง อันนี้คือภาพเมื่อวานส่วนวันนี้ที่เห็นคุณภูมิธรรมนะคะ พร้อมกับท่านนายกแล้วก็คณะเนี่ยวันนี้คุณภูมิธรรมนะคะ ก็พูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะคะ คุณภูมิธรรมเวชยชัย พูดที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ ให้สัมภาษณ์กรณีที่ไปหารือเมื่อวานนี้แหละ กับพลเอกเตียซีฮารองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาเมื่อวานนี้ว่าเป็นการพูดคุย เพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงด้วยความระมัดระวัง ก็เป็นการเจอกันครั้งแรกโดยส่วนตัว ส่วนกรอบที่พูดคุยคือเราจะคลี่คลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยังไง เพราะรัฐบาลยืนยันว่าไม่อยากเห็นสงครามและเราก็ไม่ได้กังวล หากจะเกิดการสู้รบ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นความสูญเสียที่เราไม่อยากให้ไปถึง สรุปตนได้ฝากไปว่าเมื่อเราเข้าใจจุดยืนของแต่ละฝ่ายก็อยากให้เป็นการคุยกันแบบเฉพาะที่ อ่ะเดี๋ยวให้ฟังประเด็นแรกกันก่อนค่ะ
ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม เพราะนั้น เอ่อก็ต้องระวังเรื่องข่าวนะครับ ไม่ใช่อยู่เมื่อวานบอกผมบินไปกัมพูชาทัวร์ก็ลงอีกว่า เอ่อไม่มีศักดิ์ศรีอะไรผมว่า เลิกสิ่งเหล่านี้เถอะ เพราะว่ามันทำงานแล้วมันทำให้การทำงานการแก้ปัญหามันยุ่งยากขึ้น นะครับผมไม่ได้กลัวสงคราม แต่ว่าสงคราม ดูยูเครนเป็นหลัก แล้ว ทั้งสองฝ่ายอ่ะ สิ่งที่เป็นผลกระทบอ่ะ คนที่เดินก่อนคนแรกคือทหารที่แนวหน้ากับประชาชนที่อยู่ชายแดน ขอเถอะครับ เรื่องนี้เราไม่ได้กลัว ถ้ามีจำเป็นจะมีมีอย่างนี้ก็มันมันจำเป็นมันก็ต้องเกิด แต่ว่า อย่าอย่าอย่าเที่ยวยุให้ไป มีสงครามเลย สงครามไม่เคยดีกับใครสักคนนะครับ ผมขออย่างอย่างข่าวเนี่ยขอขอให้ มีมาตรฐานมีมีมีความระมัดระวังหน่อยนะครับ
นี่แหละค่ะ คุณภูมิธรรมก็ยืนยันว่าสงครามน่ะไม่เคยดีกับใครสักคนเนี่ยขนาดเมื่อวานไปก็เจอทัวร์ลงนะ เอ่อคุณภูมิธรรมบอกว่าเรื่องอื่นๆน่ะก็เป็นสิทธิ์ของเขานะ แต่เราก็ยืนยันว่าจะไม่นำเรื่องเข้าสู่ศาลโลก เพราะเราก็ไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม ดังนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขาเราก็ไม่อยากไปคุยในส่วนนั้น เราจำกัดเฉพาะเรื่องที่ขัดแย้ง โดยข้อเสนอตนคือให้ถอยออกไปเหมือนกับปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ ที่ก็เคยตกลงกันไว้แล้ว ถอยออกไปบริเวณศาลาตีมุก ก็เป็นจุดที่ถอยออกไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เมตรอะนะคะ แล้วก็การประชุม เจ บี ซี ในกลางเดือนนี้ก็ต้องนำแผนที่แล้วก็เรื่องต่างๆมาคุยกัน แต่หากสมมุติว่าติดขัดไม่สามารถตกลงได้ก็ให้ตัวแทน เจ บี ซี ลงไปดูในจุดเกิดเหตุเพื่อสรุป นอกจากนี้ก็พูดถึงมาตรการต่างๆด้วยฟังเสียงเพิ่มเติมกันหน่อยค่ะ
ตอบที่ไปคุยก็เพียงแต่อยากรู้ว่าเอ่อเราจะคลี่คลายนะครับเหตุการณ์ที่มันตึงเครียดนี้ได้ยังไง เพราะว่าทางรัฐบาลไทยก็ยืนยันอยู่แล้วว่าเรา เราไม่อยากเห็นสงคราม และเราไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ กังวลเรื่องที่จะต้องมีการสู้รบกัน แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นการสูญเสียซึ่งเรายังไม่อยากให้ไปถึงตรงนั้นและความสัมพันธ์ที่เคยมีอยู่เนี่ยมันน่าจะคุยกันได้ นะครับ ก็ได้คุยกันโดยรวมเนี่ยก็ สุดท้ายโดยสรุปก็คือผมก็ฝากไปว่า เอ่อ เมื่อเราคุยกันแล้วเข้าใจความจุดยืนของแต่ละฝ่ายแล้วเนี่ยก็ฝากเข้าไปว่าเราอยากให้เป็นการคุยจำกัดเฉพาะที่ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ว่าเราก็ยืนยันว่าเราเนี่ยไม่ได้เข้าศาลโลกด้วยเพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม มาจนกระทั่ง เอ่อ เมื่อปี หกเจ็ด ที่ท่านเศรษฐาได้ประชุมเมื่อ สิบแปด มก สิบแปด สิบเก้า มีนาคมเนี่ยนะครับ เอ่อ ก็คือเราก็ไม่รับอำนาจศาลโลกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนั้นก็เป็นสิทธิ์เขา เขาจะว่าไปก็ว่าไงก็ว่าไปนะครับ ตอนนี้เราเองเรายังไม่อยากคุยในเรื่องเหล่านั้น ขณะนี้เราจำกัดเขตเฉพาะที่เกิดความขัดแย้งก็คือคุยกันที่จุดปะทะว่าตรงนั้นเป็นยังไง และข้อเสนอผมก็คือว่าให้ถอยออกไปเหมือนปี สอง สองศูนย์สองสี่ นะครับ ที่ตกลงกันไว้ก็คือเขาก็กลับไปอยู่นะครับ จะอยู่ตรง ตรง เอ่อ ศาลาตีมุกหรืออะไรเราไม่ขัดข้องอะไรนะครับ เพราะตรงนั้นก็เป็น เป็นจุดที่ ถอยออกไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เมตรประมาณนั้นนะครับ แล้วของเราก็เอามา ถ้าตรงนี้คลี่คลายอ่ะ ผมว่าเอา เจ บี ซี เอามาคุยกันอย่างมีเหตุมีผล เอาแผนที่เอาอะไรมาคุยกัน แล้วก็ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าติดขัดนะครับ ยังไม่ตกลงได้เนี่ยก็ให้ตัวแทน เจ บี ซี ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เทคนิคด้วยเนี่ย ให้ ให้ได้ลงไปดูในสถานที่เกิดเหตุจริง เพื่อจะได้ดูในรายละเอียดกัน แล้วก็สรุป นะครับ แล้วก็ได้พูดถึง เอ่อ มาตรการต่างๆ ซึ่งถ้าหากว่ายังคุยไม่ได้เนี่ย เราก็มีความจำเป็นที่ต้องขึ้นมาตรการ เพราะนั้นก็อยากให้เขารู้ว่า เอ่อ เขาเองเขาก็บอกว่าเขาก็อยากหลีกเลี่ยงสงครามนะครับ เขาก็ไม่อยากให้เกิด เขาก็รู้สึกเป็นเพื่อนกันมา เอ่อ ทุกระดับชั้นเราก็คุยกันได้ในแต่ละระดับ ไม่อยากให้เรื่องนี้ เอ่อ มันบานปลาย พอดีมันมี มันก็มีเรื่องการเสียชีวิตเรื่องอะไรของเขาด้วย แล้วก็ผมก็บอกว่าก็เป็นเรื่องการเมืองภายในของท่านหรืออะไรท่านก็ว่าไป นะครับ ก็โดยสรุปก็คือผมฝากเรื่องนี้ที่เป็นข้อเสนอเนี่ย ซึ่งเขาก็ เอ่อ จะบอกว่าเห็นชอบยังไม่ได้ แต่เขาก็บอกว่าก็เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจ แล้วก็ฝากให้เขานำไปเรียนท่านฮุนมาเน็ต แล้วก็ท่านสมเด็จฮุนเซน แล้วก็อยากให้พิจารณา แล้วก็ มีอะไรที่คืบหน้าจากนี้ก็ดำเนินต่อไป เอ่อกรอบที่ไปคุย
นี่แหละค่ะก็เดี๋ยว สิบสี่ มิถุนายนนี้นะคะเดี๋ยวทางฝั่งของกระทรวงกลาโหมไทยเนี่ยก็เดี๋ยวจะต้องเนี่ยแหละนำข้อมูลนำแผนที่เพื่อไปพูดคุยสรุปกันนะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งเขาจะไปที่ศาลโลกอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขานะ ต่อมาค่ะมีคุณชัยวัฒน์นะคะจุนถิรพงศ์นะคะซึ่งเป็นอธิบดีกรมการปกครองก็มีการให้สัมภาษณ์ก่อนประชุมสมชวันนี้ด้วยถึงเรื่องของพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะว่าตอนนี้ก็มีการซักซ้อมอพยพก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เราจะใช้แผนในการซักซ้อมหนีภัยเมื่อมีสถานการณ์ความไม่สงบสลับหน้าที่ของเจ็ดจังหวัดหลังจากการประกาศซักซ้อมทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วแม้ไม่มีสถานการณ์แต่ก็ซักซ้อมเป็นปกติแล้วก็บอกว่าหากเกิดสถานการณ์ก็สามารถอพยพได้ทันที เพราะว่าทุกจุดทราบอยู่แล้วว่าใครรับผิดชอบตรงไหนยังไง ส่วนถามต่อว่าจำนวนหลุมหลบภัยเพียงพอหรือไม่นะคะ คุณชัยวัฒน์ซึ่งเป็นอธิบดีกรมการปกครองบอกว่าโดยหลักถือว่าเพียงพอแต่จุดไหนที่ไม่พอก็จะมีแผนว่าจะต้องอพยพไปตรงไหน อย่างบางหมู่บ้านที่มีหลุมหลบภัยก็ไม่พอก็จะอพยพไปในพื้นที่ที่รองรับได้นะคะ ส่วนการลงพื้นที่ตรวจราชการของคุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั้น คุณชัยวัฒน์บอกว่าก็ต้องเรียนถามท่านเพราะตอนนี้ท่านก็อยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ที่ต่างประเทศ ส่วนในพื้นที่อุบลราชธานีอันนี้เป็นเป็นจุดเสี่ยงมากที่สุดหรือไม่ คุณชัยวัฒน์บอกว่าแต่ละจุดคือเสี่ยงเหมือนกันนะ เราก็เลยมีการประกาศแผนซักซ้อมอพยพเจ็ดจังหวัดซึ่งภาพของการอพยพนะคะก็จะมีเด็กสตรีผู้สูงอายุที่เปิดเผยออกมานั้นก็แล้วแต่การพิจารณาของแต่ละพื้นที่ ส่วนในเกาะกูดที่ซ้อมรบโดยใช้กระสุนจริงนั้น อันนั้นถือว่า อ่าเป็นการซ้อมของฝั่งกัมพูชานะคะ คุณชัยวัฒน์บอก แล้วก็ยืนยันว่ากำลังใจของคนในพื้นที่น่ะเต็มร้อยอยู่แล้ว เป็นพื้นที่ประเทศไทยทุกคนก็ต้องมั่นใจในกระบวนการของการดูแลจากภาครัฐค่ะ เอ่อส่วนการตั้งชุดรักษาความปลอดภัยจากหนังสือของกรมการปกครองคุณชัยวัฒน์บอกว่าเป็นเรื่องปกติที่จะตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชรบใช้กำลังซึ่งใช้กำลังของคนในพื้นที่นำมาฝึกเพื่อดูแลพี่น้องประชาชน บริเวณจังหวัดซึ่งจังหวัด เป็นบริเวณจังหวัดชายแดนเราก็พยายามที่จะจัดชุดชรบนะคะเพื่อเสริมกำลังกับเจ้าหน้าที่อสนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการซ้อมรบในเจ็ดจังหวัดเนี่ยก็ยืนยันนะคะว่าอ๋ออาจจะต้องเป็นเป็นเรื่องของเป็นเรื่องที่เขาจะต้องทำนะคะ ทีนี้ต่อมานะคะมี ทางผบทรเข้ามานะคะเปิดเผยการประชุมผบเหล่าทัพวันนี้ใช่ไหมพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารเรือได้กล่าวถึงการปกป้องอธิปไตยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะแล้วก็กรณีกองทัพเรือกัมพูชาซ้อมรบใกล้ชายแดนเกาะกูดจังหวัดตราดนะคะว่ากองทัพเรือกัมพูชาคือว่างเว้นจากการซ้อมมานาน พอมาถึงสถานการณ์จุดนี้เนี่ยคนที่เป็นผู้บัญชาการทหารเรือก็ต้องตอบสนองตามที่รัฐบาลกัมพูชาสั่งให้เตรียมพร้อมโดยมองว่าอย่าไปตื่นเต้นตกใจ ว่าเพราะเหตุใดทางกองทัพเรือกัมพูชาเขาถึงได้มาดำเนินการช่วงนี้ใช่ไหมเมื่อวานที่เรานำเสนอไปด้วยนะคะ ส่วนกองทัพเรือไทยก็จัดการฝึกต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วทั้งการฝึกทั้งทางบกทางทะเล ไม่ว่าจะฝึกทางทะเลฝั่งอันดามันที่นราธิวาสหรือว่าที่อำเภอขนอมนครศรีธรรมราชเมื่อถามว่าการฝึกกองทัพเรือกัมพูชาฝึกใกล้กับพื้นที่เกาะกูดจังหวัดตราดนั้นทางผู้บัญชาการทหารเรือก็บอกว่าทั้งสองฝ่ายน่ะคือก็รู้ขอบเขตพื้นที่อยู่แล้วค่ะว่าคือจุดไหนน่ะเป็นของใครกองทัพเรือก็ดูแลพื้นที่ของไทยส่วนทางกัมพูชาก็ฝึกในพื้นที่ของตนเอง การที่ทางกองทัพเรือกัมพูชาเขามี action ออกมาน่ะคือมันมันชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าเกี่ยวข้องกับความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดนช่องบก แล้วก็ความตั้งใจของทางรัฐบาลกัมพูชาที่ถูกถ่ายทอดมาถึงเหล่าทัพต่างๆ ซึ่งกองทัพเรือของทางกัมพูชาก็ว่างเว้นจากการฝึกมานานเมื่อถูกคำสั่งมาก็ต้องดำเนินการตามที่รัฐบาลสั่งการ แล้วก็การฝึกของกองทัพเรือกัมพูชา คือก็ไม่น่าจะเป็นการปลุกกระแสความขัดแย้งในเกาะกูดนะคะท่านบอก เพราะว่ากองทัพเรือก็เฝ้าระวัง แล้วก็เนี่ยหาข่าวกันตลอดเวลาเลย คือกองทัพเรือเองเนี่ยก็พร้อมสนับสนุนกองทัพบกในการรับมือสถานการณ์ชายแดน ถ้าหากมีการร้องขอ เพราะว่ามีแผนป้องกันชายแดนในแต่ละระดับอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับการสั่งการมาจากส่วนกลาง หรือจะให้กองทัพเรือปรับแผนใหม่ก็สามารถดำเนินการได้นะคะ ทิ้งท้ายนะคะพลเรือเอกจิรภพ เมื่อเจอคำถามว่าจุดยืนกรณีทหารกัมพูชาละเมิดข้อตกลงมาในพื้นที่ เขตแดนที่ยังไม่ได้มีการปักปันในพื้นที่ช่องบกนั้น แผ่นดินที่เป็นของไทยก็ไม่ควรจะต้องมีใครเข้ามาใช้ประโยชน์ และเมื่อเข้ามาก็ต้องผลักดันออกไปเท่านั้นเองนะคะ นี่เป็นฝั่งของ หลังจากที่มีการประชุมกันนะคะะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะที่ค่อนข้างได้รับความ การติดตามรับชมเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าก็เห็นติดแฮชแท็กกันแล้วใช่ไหมท่านผู้ชม มีการติดแฮชแท็กบนโลกออนไลน์กันนะคะ ฝั่งของสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมก็คือคุณกัณวีสืบแสงนะคะ คุณกัณวีมีความเห็นเรื่องนี้นะคะ ว่าตอนนี้ก็ต้องดูการตอบสนองของทางกัมพูชา เพราะตอนแรกเราก็รับทราบว่าเขาจะไม่เข้าร่วมการเจรจาในกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา เจ บี ซี เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ แต่ก็เปลี่ยนใจเข้าร่วมนะคะ แต่จะไม่พูดหรือหารือเรื่องข้อพิพาทตรงช่องบก เพราะว่าสภาของเขาเนี่ยได้ตัดสินใจยื่นฟ้องศาลโลก จึงต้องรู้ว่าทางการไทยจะมีการเตรียมความพร้อมในการประชุม เจ บี ซี จะไปพูดอะไรกับเขา ส่วนทางกัมพูชาจะยอมอ่อนข้อให้ไทยหรือไม่หลังการพูดคุยคุณกนวีก็บอกว่า ถ้าดูว่าการจัดการในฝ่ายบริหารและทางสภานิติบัญญัติค่อนข้างจะแรงพอสมควร ครั้งนี้เนี่ยน่าแปลกใจนะสำหรับคนที่ติดตามงานชายแดนมาโดยตลอด แสดงให้เห็นว่าครั้งนี้กัมพูชาคือเขาให้ความสำคัญมากๆ เร่งรัดกระบวนการค่อนข้างเร็ว แล้วก็ไปถึงศาลโลกทันทีโดยทั้งที่ยังไม่ได้มีการคุยกับไทย แล้วก็คือใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือนนะคะ ที่ทำให้สถานการณ์จากระดับศูนย์เนี่ยโอ๊ตไปจนถึง เก้าสิบ คุณกัณวีเลยบอกว่าดังนั้นจึงมองว่าน่าจะมีประเด็นบางอย่างที่ก็ไปเกิดขึ้นภายในรัฐบาลกัมพูชาด้วย แล้วก็รวมไปถึงการเมืองภายในหรืออาจจะใช้ประเด็นนี้เรียกร้องความนิยม อย่าลืมว่านายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตคือผบทบในสมัยที่มีข้อพิพาทเขาพระวิหาร แล้วก็เป็นคนนำยิงต่อสู้กับฝั่งไทย ตอนนี้เขาขึ้นมาเป็นนายกแล้ว อาจจะใช้ประเด็นนี้ดึงความสนใจทางการเมืองในกัมพูชา ดังนั้นประเทศไทยต้องวางจุดยืนให้ชัดว่าเราจะยอมหรือไม่ แล้วก็ยอมได้แค่ไหนไปฟังเสียงคุณกนวีกันค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยต้องไปดูตรงที่การตอบสนองของทางกัมพูชานะครับที่เมื่อวานเนี่ยตอนแรกเนี่ยเรารับทราบข่าวมาว่าเขาจะไม่เข้าร่วม เจ บี ซี คือ Joint Bargaining Committee แล้วก็ตอนหลังเขามาเปลี่ยนใจว่าเขาเขาเข้าร่วมด้วย เจ บี ซี นี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเราจะเป็นประธานแต่เขาบอกว่าเขาจะไม่พูดจะไม่หารือในเรื่องที่เป็นข้อทางช่องบกนั่นเองและก็ข้อต่างๆที่เขาได้มีการตัดสินใจในเชิงฝ่ายนิติบัญญัติเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองเสียงว่ายังไงเขาต้องฟ้องศาลโลกแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าทางการไทยจะมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้าง ว่าในการพูดใน เจ บี ซี เนี่ยเราจะไปพูดอะไรกับเขาเรามีการเตรียมความพร้อมในเรื่องสามสิบจุดที่มีกรณีข้อพิพาทตรงชายแดนของไทยเนี่ยในห้าจังหวัดเนี่ยมากน้อยขนาดไหนเพราะผมเชื่อมั่นครับว่าอย่างไรก็ตามเขาก็ต้องมีการพูดคุยกันแต่ว่าทางแต่แต่ก็ที่เขากังวลคือเขาอาจจะไม่พูดคุยเลยในเรื่องเทคนิคอาจจะต้องเข้าใจก่อนว่า เจ บี ซี เนี่ยมันเป็นตัวเทคนิคของ Joint Boundary Committee ในเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับปัญหาข้อพิพาทบริเวณชายแดนเขตแดนของเรากับไทยกัมพูชานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้
ค่ะอ่าดูสถานการณ์ของทางกัมพูชาค่ะมันเขาจะยอมอ่อนข้อให้เราไหมถ้าการพูดคุยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าลองดูดูจากท่าทางของเขาตั้งแต่การเตรียมความพร้อมในชายในในเชิงบริหารและการการจัดการเรียบร้อยแล้วในเชิงนิติบัญญัติเนี่ยเขาค่อนข้างจะแรงพอสมควรครั้งนี้ก็น่าตกใจน่าแปลกใจสำหรับผมนะสำหรับคนที่ติดตามงานชายแดนมาตลอดเวลาโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเขตแดนบ้างชายแดนบ้างคนข้ามแดนบ้างเนี่ยครั้งนี้กัมพูชาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญมากๆแล้วก็เร่งรัดกระบวนการค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็ไปถึงศาลโลกโดยทันทีโดยยังไม่มีการพูดคุยหารือกับทางรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชาแต่ว่าได้ดำเนินการทันทีหลังจากมีกรณีข้อพิพาทในเรื่องเกี่ยวเอาคนมาบ้างนู่นนี่มาบ้างแต่มัน สถานการณ์ต้องต้องพอมองสถานการณ์เนี่ยมันใช้ระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนนะครับที่มัน escalate ขึ้นมาทำให้สถานการณ์มันขึ้นจากระดับศูนย์ถึงระดับ แปดสิบเก้าสิบ เนี่ยค่อนข้างจะเร็วภายใน สองถึงสาม เดือนเพราะฉะนั้นมันน่าจะมีประเด็นบางอย่างที่เกิดขึ้นในในตัวของรัฐบาลกัมพูชาด้วยก็ต้องดูครับว่าในภายการเมืองภายในของเขาเนี่ยการใช้ประเด็นนี้เข้ามาเรียกร้องความสนใจจากการเรียกว่า popularity คือความความค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรว่าพอได้อย่างนี้เสร็จปั๊บต้องต้องอย่าลืมว่านายกรัฐมนตรีคุณมาเนตเนี่ยก็คือผบ.ทบ.ในสมัยนู้นตอนที่มีการตอนการข้อพิพาทกันเรื่องที่เขาพระวิหารแล้วก็เป็นคนนำในเรื่องการยิงต่อสู้กับฝั่งไทยนะครับตอนนี้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็อาจจะใช้ประเด็นนี้อีกประเด็นหนึ่งในการที่กลับมาเรียกความความความสนใจในเชิงการเมืองภายในประเทศของกัมพูชาด้วยเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องต้องวางจุดยืนให้ชัดเจนนะครับว่าเราจะยอมไหมจะยอมได้แค่ไหนหรือจะพูดคุยอย่างเดียว
ค่ะดูท่าทีของรัฐบาลไทยอะค่ะมองแล้วก็อ่าน่าจะสามารถที่จะเจรจาได้ไหมอ่ะหรือว่าเราตั้งเงื่อนไขในลักษณะที่ว่าพอไหมที่จะไปเจรจากับเขาถ้าดูจากท่าทาง
อืม คือที่ผมเรียนไปทุกที่นะครับว่าคือการตั้งการ์ดของประเทศไทยรัฐบาลไทยค่อนข้างจะหลวมตั้งแต่แรกแล้วก็ดูท่าทางของรัฐบาลไทยที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างเวลาไปเปรียบเทียบกับรัฐบาลฝั่งฝั่งกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างจะเบากว่าเขาเยอะแต่ว่าข้อมูลต่างๆยังยอมรับครับว่าข้อมูลเนี่ยผมยังเชื่อมั่นว่ากระทรวงกลาโหมสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติกระทรวงการต่างประเทศมีข้อมูลค่อนข้างจะเยอะเรียบร้อยแล้วนะครับบริเวณชายแดนแต่ว่าการแสดงออกของในเชิงฝ่ายบริหารเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาบางเพราะมันมันน่าจะเข้มแข็งมากกว่านี้น่าชัดเจนบอกว่าเราจะดำเนินการอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่รถแมพมีหรือยังว่าเราจะมีการหลังจากการพูดคุยจะมีอะไรต่อไปเราก็ต้องต้องเตรียมพร้อมเลยทันทีผมเชื่อมั่นว่าพอ เจ บี ซี เสร็จมันจะไปต่อที่ จี บี ซี ที่จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเรานั่งเป็นประธานแล้วมันจะพูดในหลายๆเรื่องมันไม่ใช่พูดแค่เรื่องเขตแดนเพียงอย่างเดียวมันจะพูดเรื่องความเรื่อง
ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะของคุณกนวีที่มองว่าเอ๊ะมันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าโดยเฉพาะการเมืองภายในกัมพูชานั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้อย่างพรรคประชาชนเองเขาก็ออกแถลงการณ์นะท่านผู้ชมนะแนะรัฐบาลว่าให้เจรจาทวิภาคีแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานะคะถึงกรณีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนี่แหละก็เนื้อหาของฝั่งของพรรคประชาชนก็ค่อนข้างยาวอยู่พอสมควรนะคะก็คือเขาก็เสนอแนะให้รัฐบาลประมาณสามข้ออย่างข้อแรกก็บอกว่านอกจากการใช้เวทีทวิภาคีในการเจรจาการแสดงออกถึงความพร้อมทางการทหารแล้วก็ควรพิจารณาใช้มาตรการทางเศรษฐกิจเพื่อตอบโต้กัมพูชา แล้วก็ข้อสองรัฐบาลไทยควรดำเนินมาตรการทางการทูตเชิงรุกควบคู่ไปกับการเจรจาทวิภาคีแล้วก็ข้อสามรัฐบาลไทยต้องสื่อสารกับประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพเพราะว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาประชาชนก็ไม่ได้รับทราบความชัดเจนจากรัฐบาลนะคะนี่ก็เป็นแถลงการจากพรรคประชาชนนะคะ ดูคลิปจบแล้วฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ